สบายไปทั้งชาติ เปิดรายได้ 3 นักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยเล่นลีคเกาหลี ได้ค่าเหนื่อยคุ้มมาก พร้อมเปิดเผยหมดเปลือก เหตุผลลีคเกาหลีดึงผู้เล่นไทยไปร่วมทีมเพราะอะไร ฟังแล้วร้องว้าว นี่แหละสาวไทยในสายตาชาติอื่น ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราด้วยนะครับ อีกเรื่องที่กำลังมาแรงน่าสนใจสุดๆนะครับ เกี่ยวกับสามสาวนักวอลเลย์บอลไทย ที่ย้ายไปโชว์ฟอร์มโชว์ทักษะที่ประเทศเกาหลีครับ ซึ่งด้วยเหตุผลอันใดบ้างทำไมลีกต่างๆในเกาหลี ถึงพากันดึงตัวพวกเธอย้ายเข้าร่วมทีมด้วย และอีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆคนอยากทราบนั่นก็คือ ค่าเหนื่อยที่มหาศาลในแต่ละปีของพวกเธอครับ ซึ่งพวกเธอเนี่ยจะได้รับค่าเหนื่อยต่อปีเป็นจำนวนเท่าไหร่กันบ้าง และรายชื่อสามสาวที่ย้ายไปเล่นในลีกเกาหลีมีใครบ้าง รับชมกันได้เลยครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าในปีนี้เนี่ยนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยของเราหลายๆคน ได้ถูกส่งตัวออกไปโลดแล่นโชว์ทักษะฝีมือกันที่ต่างประเทศหลายคนด้วยกันครับ แต่ที่ถูกจับตามองเลยนั่นก็คือสามสาวของไทยเราที่ได้ไปเล่นในลีกเกาหลีนะครับนั่นก็คือชมพู่พรพันธ์น้องสองหรือมดวิภาวี และโมเมธนัชชาสุขสดครับที่ได้เดินทางไปถึงประเทศเกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และสโมสรของพวกเธอก็ได้ให้การต้อนรับกันเป็นอย่างดีมากๆเลยนะครับสื่อของทางเกาหลีนะครับพากันทำข่าวของพวกเธอกันใหญ่เลย หลังจากที่พวกเธอเดินทางมาถึงเกาหลีแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์ต่างๆนานาด้วยนะครับ โดยพวกเธอได้ตอบสัมภาษณ์เป็นที่ถูกใจของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวเกาหลีเป็นอย่างมาก และที่หลายๆคนอยากจะรู้กันนะครับก็คือค่าตัวหรือว่ารายได้ที่นักตบทีมชาติไทยของเรานะครับที่เป็นเกาหลีเนี่ยเขาจะได้ค่าตัวกันเท่าไหร่บ้าง ทั้งนี้นะครับการเล่นในลีกเกาหลีแต่ละครั้งเขาไม่ได้เล่นตลอด 1 ปีนะครับไม่ได้เล่นตลอด 12 เดือน ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ 5 เดือนหรือ 5-6 เดือนประมาณนี้ครับขอเริ่มที่คนแรกนะครับสำหรับชมพู่พรพันธ์เกิดปาน อันนี้เป็นค่าตัวบวกกับค่าเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับโดยเธอรับมาเต็มๆถึง 12 ล้านบาทนั่นเองครับโดยถ้าเฉลี่ยออกมาเป็นเดือนๆนั้นเนี่ยตกเดือนละ 1 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับชมพู่พรพันธ์ต่อมาที่โมเมธนัชชาสุขสดนะครับสำหรับค่าตัวของโมเมจะอยู่ประมาณ 6 ล้านบาทต่อปีครับเฉลี่ยตีเป็นเลขกลมๆแล้วเนี่ยอยู่ประมาณเดือนละ 500,000 บาทครับและมดวิภาวีสีทองนะครับสำหรับค่าตัวของเธออยู่ประมาณ 6 ล้านบาทต่อปีครับเฉลี่ยเดือนละ 500,000 บาทเท่าๆกันกับของโมเมธนัชชา ว่าด้วยเรื่องของความสามารถและรางวัลต่างๆ ที่เป็นเครื่องการันตีความเก่งกาจของพวกเธอนะครับจากการลงแข่งขันในนามทีมชาติไทยแล้ว นั่นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับที่ทีมยักษ์ใหญ่ในเกาหลี ดึงตัวพวกเธอเข้าร่วมทีมด้วยนะครับทั้งนี้นะครับประเทศเกาหลีใต้เนี่ยอย่างที่ทุกๆคนทราบกันดี ว่าพักหลังนะครับฟอร์มการเล่นของเธอแค่สู้เวียดนามยังยากเลยนะครับและการที่เขาดึงนักวอลเลย์บอลไทยไปเนี่ยก็เพื่อจะมาช่วยพัฒนาลีกเกาหลีใต้นั่นเองครับเพื่อพัฒนาทำให้นักกีฬาของเกาหลีใต้ มีการพัฒนา มีการกระตือรือร้นฝึกฝนกันมากขึ้น และเป็นการเรียนรู้ทักษะอะไรบางอย่าง จากนักกีฬาทีมชาติไทยนั่นเองครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเราก็ต้องให้นักกีฬาของเราไปเฉิดฉายโชว์ skill ทักษะที่ต่างประเทศ และก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่า เป็นการพัฒนาวงการกีฬาของไทยให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆด้วยครับทั้งนี้นะครับสาวๆของเรามีโปรแกรมการแข่งขันออกมาให้เห็นแล้วนะครับยังไงก็ฝากส่งกำลังใจผ่านจอให้พวกเธอที่เกาหลีกันด้วยนะครับ